إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله. พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกๆท่านในวันนี้ครับ ขอความสันติสุขความเมตตากรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่เราทุกคนที่มาร่วมในการที่จะเคารพสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงเวลาที่ดีงามแบบนี้ แน่นอนพี่น้องสิ่งแรกที่เราควรตักตักเตือนกันนั่นก็คือการที่ให้เราเองได้มีหัวใจมีการกระทำมีคำพูด ที่อยู่ในการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะแท้จริงแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตไปบนหน้าดุนยานี้แล้วได้รับความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นอกเสียจากว่าเราจะมีความยำเกรงเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว และสิ่งหนึ่งพี่น้อง ที่เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราบอกว่าเรายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการที่เมื่อเรายำเกรงต่ออัลลอฮฺแล้วเนี่ย เราจะต้องยึดในรูปแบบแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย เพราะสิ่งต่างๆที่ท่านนบีนำมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำพูดปกติของบุคคลธรรมดาแต่มันคือสิ่งที่นบีนำมาเนี่ยมันคือวะฮีในรูปแบบหนึ่งที่อัลลอฮ์กล่าวว่าวะมายันติกุอานินฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา อัลลอฮ์บอกว่านบีเนี่ยไม่ได้พูดด้วยกับอารมณ์ของท่านเองสิ่งที่ท่านนบีบอกเรามาเนี่ยไม่ใช่ขึ้นมาจากอารมณ์ในสิ่งที่ท่านนบีนึกคิดเอง แต่มันคือวะฮีมันคือดำรัสที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มาในรูปแบบของหะดีษนั่นเอง อีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะฮ์ ลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลยอมัลอาคิรวะซะกะรัลลอฮะกะซีรอ อัลลอฮ์บอกว่าและสำหรับสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยมีแบบอย่างที่ดีงามที่สุด อุสวะตุนฮะซะนะห์มีแบบอย่างที่ดีงามที่สุดนั่นก็คือรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับใครก็ตามเนี่ยที่เขาหวังที่จะอยากได้พบเจอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยากได้รับสิ่งที่ดีงามในอาคิเราะห์ และบุคคลเหล่านั้นคือบุคคลที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายพี่น้อง ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเองพี่น้องจะต้องนึกคิดอยู่เสมอว่าวันนี้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยยำเกรงต่ออัลลอฮ์ และหนึ่งในรูปแบบของการยำเกรงต่ออัลลอฮ์คือปฏิบัติตามรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และสิ่งหนึ่งพี่น้องที่อยากที่จะพูดคุยกับเราในคุตบะห์ในวันนี้เนี่ยพี่น้องเมื่อเรารู้ว่าการปฏิบัติตามนบีเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญอย่างมาก มันคือสิ่งที่จะทำให้เราเองได้รับความสำเร็จนะพี่น้องแต่มีสิ่งหนึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยพี่น้อง ที่เราหลายๆคน muslim ของเราเนี่ยพี่น้อง muslim ในรูปแบบของเพศชายเนี่ยพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมะเนี่ยเกิดความผิดพลาด เกิดปัญหาหรือว่าไม่มีความเข้าใจหรือว่าอาจจะมีความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนในเรื่องราวตรงนี้เนี่ย หลายๆบุคคลพี่น้องและก็ไม่สามารถที่จะนำไปสู่การปฏิบัติได้ นั่นคือสิ่งที่เราเองจะต้องนำมาตักเตือนกันในคุตบานี้ ท่านนบีกล่าวไว้ว่าอย่างไรพี่น้อง อัดดีนุนนะซีฮะศาสนาของเราเนี่ยคือการตักเตือน บรรดาซอฮาบะห์ถามว่าลิมันเราจะต้องตักเตือนเพื่อใครล่ะนบีบอกตักเตือนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตักเตือนเพื่อรอซูลของพระองค์ ตักเตือนบรรดาผู้นำต่างๆและก็ตักเตือนรวมไปถึง muslim ทั้งหมดประชาชาติทั้งหมดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะต้องตักเตือนซึ่งกันและกัน ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเห็นสิ่งใดที่มันผิดนะพี่น้องต่อให้เราคิดว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยพี่น้องเราก็ต้องตักเตือนกัน และในวันนี้ปัญหาที่เราจะพูดคุยเนี่ยพี่น้อง มันคือเรื่องราว ที่ในภาษาอาหรับเนี่ยเขาเรียกว่าอัลลิฮยะ ลิฮยะเนี่ยพี่น้องมันคือเครานั่นเองเคราที่เราเองเนี่ยพี่น้องรู้กันดีว่า มันจะต้องอยู่ตรงไหนบ้าง อยู่ใต้คางอยู่ใต้ปากหรือว่าอาจจะอยู่ข้างแก้มหรือว่าข้างใบหูของเราเนี่ยพี่น้องสิ่งทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันเรียกว่าลิฮยะหรือว่าเรียกว่าเคราทั้งหมด และการที่เราเองจะโกนเคราเนี่ยพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่ฝืน หรือว่าขัดต่อหลักการของศาสนาเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อนุมัติเป็นสิ่งที่แบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้กระทำในแบบนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้มากมายพี่น้อง กับรูปแบบการปฏิบัติของท่าน ว่าเขาเนี่ยพี่น้องมันคืออัตลักษณ์มันคือรูปแบบของ muslim ที่เป็นเพศชายเนี่ยให้ได้แสดงออกมาว่าเขาคือบุคคลที่ยึดตามรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้บุคคลที่มองมาเนี่ยพี่น้องรู้ว่าเนี่ยคนที่ไว้เขาแบบนี้เนี่ย คือรูปแบบของ muslim คนที่แต่งตัว มีลักษณะหน้าตาแบบประมาณนี้ไว้เขาประมาณนี้เนี่ยนั่นคือ muslim นั่นคือรูปแบบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางบทบัญญัติมาและมันมีความสวยงามเป็นรัศมีให้กับบรรดาบุรุษหรือว่า muslim ผู้ชายทุกๆคนพี่น้อง ฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กัน ว่าสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกถึงเรื่องราวของเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน แล้วเราจะได้รู้ว่าฮุกกลมของมันในแท้จริงแล้วเนี่ยการโกนเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไร เพราะหลายๆคนอาจจะคิดว่าการโกนเขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องราวที่บรรดานักวิชาการมีความขัดแย้งกันอย่างยิ่งใหญ่ สามารถที่จะเลือกได้หรือเปล่าพี่น้องเดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนรู้กันสิ่งแรกพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่า อัลกิฮุลชาวาริบวะอาฟุลลิฮา นบีบอกพวกท่านทั้งหลายเนี่ย จงตัดจงคลิบหนวดของพวกท่านเนี่ยให้มันสั้น และก็จงปล่อยเขาให้มันยาว วะอาฟุลลิฮานบีบอกปล่อยเขาให้มันยาวหะดีษบทนี้อยู่ในซอฮีฮ์ของอิหม่ามบุคอรี อีกบทหนึ่งนบีบอกคอลิฟุลมุชริกีนจงทำให้มันแตกต่างกับบรรดาผู้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะฮฟุชชาวาริบพวกท่านทั้งหลายจงขลิบหนวด วะเอาฟุลลิฮา และก็จงปล่อยเขาให้มันยาวหะดีษบทนี้อยู่ในซอฮีฮ์ของอิหม่าม muslim นบีกล่าวอยู่หะดีษบทหนึ่งว่ายุซซุชชาวาริบ จงขลิบหนวดให้มันสั้นวะอัรคุลลิฮาและจงปล่อยเขาให้มันยาวคอลิฟุลมาจูส อยู่ในซอฮีฮ์ของอิหม่าม muslim ให้มันแตกต่างกับบรรดาผู้บูชาไฟทั้งสามหะดีษบทนี้นะพี่น้องถามว่าทำไมเราต้องเน้นว่าอยู่ในซอฮีฮ์ของบุคอรีอยู่ในซอฮีฮ์ของอิหม่าม muslim พี่น้อง เพื่อให้เราได้รู้ว่าหะดีษเหล่านี้ที่หยิบยกมาพูดคุยกับเราเนี่ยมันคือหะดีษ ที่มีน้ำหนัก คือหะดีษที่เราเรียกว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุดรองลงมาจากอัลกุรอานพี่น้องถ้าวันนี้เนี่ยอัลกุรอานคือหลักฐานประการแรกของ muslim ทุกคนพี่น้องหลักฐานรองลงมาคือหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และหลักฐานที่อยู่ในหะดีษของท่านนบีเนี่ยจะไม่มีในเล่มไหนในตำราไหนพี่น้องที่จะมีความแข็งแรงเท่ากับซอฮีฮ์บุคอรีและซอฮีฮ์ muslim ฉะนั้นหะดีษสามบทนี้นบีบอกไว้เหมือนกันเลยคำแตกต่างกันวะฟุลลิฮาวะอัรคุลลิฮาวะเอาฟุลลิฮา คำแตกต่างกันพี่น้องแต่ทั้งหมดเขาเรียกว่าฟิอลุลอัม เป็นกิริยาที่บ่งบอกถึงคำสั่งใช้ ฉะนั้นการปล่อยเขาให้มันยาวเนี่ย มันคือคำสั่งใช้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเมื่อมันคือคำสั่งใช้เนี่ยแสดงว่าบุคคลที่เขาโกนเขาเนี่ยพี่น้อง เราไม่ได้หมายถึงการตัดเขานะพี่น้องและเราก็ไม่ได้หมายบุคคลที่ไม่มีเขาขึ้นเนี่ยพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาแตกต่างกัน ฉะนั้นถ้าวันนี้อัลลอฮฺเมตตาให้เราได้มีเขาเนี่ยการโกนเขาเนี่ยพี่น้อง เป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักการของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขัดต่อรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนกระทั่งเนี่ยพี่น้องบรรดาซอฮาบะห์ก็รายงานว่าเมื่อท่านนบีพูดแบบนี้เนี่ยลักษณะของท่านนบีเนี่ยนบีได้ปฏิบัติแบบนี้หรือเปล่าหรือว่านบีพูดเพื่อให้เราเองได้รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมเท่านั้นแต่เปล่าเลยพี่น้องนบีพูดสั่งใช้เราแล้วเนี่ยนบีก็ทำให้เราได้รู้ด้วยบรรดาซอฮาบะห์รายงานว่าท่านนบีเนี่ยมีเขาที่ยาวพี่น้อง แล้วก็ท่านคอบบาบเนี่ยซอฮาบะห์ท่านหนึ่งบอกว่า มีคนมาถามฉันเนี่ยว่าตอนละหมาดซูรีกับอัสรีเนี่ยนบีอ่านอะไรหรือเปล่าตอนละหมาดเนี่ยเพราะมันไม่มีเสียงเป็นละหมาดที่เราจะอ่านไม่ออกเสียง ซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยคอบบาบก็เลยบอกบรรดาซอฮาบะห์ท่านอื่นๆว่าท่านนบีเนี่ยอ่าน ซอฮาบะห์ท่านเหล่านั้นเนี่ยก็ถามว่าแล้วท่านรู้ได้ไงล่ะว่าท่านนบีอ่านในเมื่อว่านบีเองเนี่ยไม่ได้อ่านออกเสียงท่านบอกว่าฉันรู้ด้วยกับการที่เขาของท่านนบีเนี่ย มันขยับ มันขยับในตอนที่ท่านนบีละหมาดซูรีและละหมาดอัสรีหรือในช่วงเวลาที่ท่านนบีเนี่ย กำลังละหมาดที่ไม่ได้ออกเสียงเขาท่านนบีขยับแสดงให้เห็นถึงว่านบีกำลังอ่านอยู่ และก็แสดงให้เห็นว่าท่านนบีเนี่ยไว้เขาที่มันยาวนั่นเองพี่น้อง นั่นคือลักษณะของบุคคลที่เรียกว่าอุสวะตุลฮะซะนะห์ บุคคลที่เป็นแบบอย่างเป็นโมเดลของเราทุกๆคนพี่น้องที่วันนี้เราเองเนี่ยปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะนอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวและนบีก็เป็นรอซูลของเราเนี่ยพี่น้อง เมื่อเราปฏิญาณเช่นนี้แล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นคำกล่าวหรือว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจเราเท่านั้นแต่การปฏิบัติมันก็จะต้องแสดงออกมาด้วยพี่น้อง มีครั้งหนึ่งพี่น้อง มีชาวมายูสเนี่ยหรือว่าผู้บูชาไฟเนี่ยเดินทางมาจากเปอร์เซีย ที่เป็นทูตเนี่ยพี่น้องเดินมาหาท่านเดินทางมาหาท่านนบีสองท่าน และสองคนนี้เมื่อเขาไปหาท่านนบีเนี่ยนบีก็เบินเหมือนหน้าหนีไม่อยากที่จะพูดคุยด้วย แล้วเมื่อชายคนนี้เนี่ยสงสัยว่าทำไมท่านนบีถึงกระทำเช่นนั้นเนี่ยพี่น้อง ซอฮาบะห์รายงานว่าเหตุผลที่ท่านนบีเนี่ยทำเช่นนั้นเนี่ยเพราะชายสองคนนี้เนี่ยพี่น้องไว้หนวดที่มันยาว ไว้หนวดยาว และก็ตัดเขาโกนเขาให้มันสั้นเนี่ยพี่น้อง โกนเขาไม่เหลือเลยพี่น้องท่านนบีเองก็เลยไม่อยากพูดคุยนบีก็เลยถามว่าใครเป็นคนสั่งเจ้าทั้งสองคนเนี่ยนบีถามมายุสองคนนั่นนะพี่น้องผู้บูชาไฟเนี่ยใครเป็นคนสั่งเจ้าทั้งสองคนเนี่ยว่าให้ทำเช่นนี้ ปล่อยหนวดมันยาวแล้วก็โกนเขาให้มันสั้นเนี่ย สองคนนั้นบอกว่าคนที่สั่งฉันเนี่ย ก็คือพระเจ้าของเรา พระเจ้าของพวกเขาเนี่ยเขาหมายถึงจักรพรรดิหรือว่าผู้นำกษัตริย์ของพวกเขานั่นเองนบีก็เลยกล่าวว่า ลากินนะร็อบบีกอดอามารอนีบิอะไฟลิฮยาตีแต่ว่าพระเจ้าของฉันเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสั่งฉัน ให้ปล่อยเขาให้มันยาววะกัสซิ ชาริบี แล้วก็ให้ตัดหนวด คลิปหนวดให้มันสั้น นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวกับมายูสพี่น้องผู้บูชาไฟ ถามว่าสิ่งที่ท่านนบีกล่าวเนี่ยพี่น้องคนที่ฟังอยู่สองคนนั้นน่ะไม่ได้ผู้ที่เป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เป็นผู้ที่ยืนหยัดตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่นบียังแสดงพฤติกรรมให้รู้ว่านบีไม่ชอบในสิ่งเหล่านี้นบีไม่พอใจในการกระทำของเขาพี่น้อง และนับประสาอะไรกับเราพี่น้อง เราที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราได้เจอท่านนบีถ้าเราได้เจอบุคคลที่เขารู้ถึงฮุกกลมต่างๆเหล่านี้เนี่ยพี่น้อง เขาจะปฏิบัติกับเราเช่นไรพี่น้องเขาจะมีความนึกคิดกับเราเช่นไรพี่น้อง นี่คือสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆพี่น้องแต่มันคือเรื่องที่มันยิ่งใหญ่ ในการตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลเลาะห์กล่าวในอัลกุรอานนะพี่น้องว่าวะลาอามุรอนนะฮุม ฟะลายุบัตติกุนนะอาซานันอันอาม อัลเลาะห์กล่าวว่าอิบลีสเนี่ยชัยฏอนเนี่ย มันจะมาสั่งใช้มันจะมายุแย่ลูกหลานของอาดัมเนี่ย จนกระทั่งว่าพวกเขาเนี่ย จะทำการผ่าหูปศุสัตว์ของพวกเขาเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ของสิ่งที่อัลเลาะห์สร้างมาวะลาอามุรอนนะฮุมและมันก็จะยุแย่พวกเขาต่อไป ฟะลายุฆอยรอนนะคอนกัลลอฮ์ จนกระทั่งว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย ก็จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดานักวิชาการอธิบายพี่น้องว่าอายะกุรอานนี้เนี่ยก็เป็นอายะหนึ่งที่อธิบายได้ว่าการโกนเคราเนี่ยพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอยู่ในฮุกกลมที่เรียกว่าฮารอมนั่นเอง บรรดาอิหมัมทั้งสี่เนี่ยพี่น้องอิหมัมฮานาฟี อิหมัมมาลิกอบูอิหมัมชาฟีอีและอิหมัมอะห์มัดเนี่ยทุกคนเห็นพ้องต้องกันจนกระทั่งว่ามีรายงานจากอิบนุฮัซเนี่ยพี่น้องว่ามันคืออิจมะในการที่ห้ามที่เราจะโกนหนวดของโกนเคราของเราทุกๆคน โกนเคราของเราทุกคนเป็นอิจมะว่าฮารอมในศาสนาของเราไม่อนุมัติในศาสนาของเรา แต่อาจจะมีนักวิชาการบางคนบอกอยู่ในขั้นของมักรุฮ์แต่แน่นอนด้วยกับหลักฐานที่เราฟังการปฏิบัติของท่านนบีคำพูดของท่านนบีเนี่ยมันชี้ให้เราให้ได้เห็นไปในทางเดียวกัน ว่าฮุกกลมของมันเป็นเช่นไรพี่น้อง ฮุกกลมของมันมีความหนักแน่นขนาดไหนพี่น้อง หรืออีกเรื่องราวหนึ่งพี่น้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานถึงเรื่องราวของนบีฮารูนและนบีมูซาอัลลอฮฺกล่าวว่ากอลยับนุอุมมะลาตะคุซบิลิฮยะตีวะลาบิรอส อัลลอฮฺกล่าวว่านบีมูซาเนี่ยพี่น้องมาดึงเขาของนบีฮารูนจนกระทั่งนบีฮารูนกล่าวว่าโอ้ลูกของแม่ฉัน เจ้าอย่าได้มาดึงเขาของฉัน แล้วก็อย่ามาได้มาดึงศีรษะอย่ามาดึงผมของฉัน เหตุการณ์นี้เนี่ยพี่น้องเป็นเหตุการณ์ที่ท่านนบีมูซาฝากประชาชาติเนี่ยบันิอิสรออีลไว้กับนบีฮารูนตอนนบีมูซาเนี่ย ไปรับบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเมื่อกลับมาเนี่ยพี่น้องนบีมูซามาเห็นว่ากลุ่มชนของท่านเนี่ยตั้งบาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันมากมายท่านก็เลยรู้สึก ไม่พอใจพี่น้องรู้สึกโกรธที่นบีฮารูนทำไมไม่ตักเตือนกลุ่มชนของท่านท่านก็เลยมาดึงเขาแล้วก็มาดึงผมของนบีฮารูนนบีฮารูนก็เลยบอกว่าท่านจะมาดึงของฉันทำไม มันเป็นสิ่งที่เราได้รู้ว่าอย่างไรพี่น้องจากอายะกุรอานนี้ได้รู้ว่าสิ่งที่บรรดานบีก่อนหน้าเราเนี่ยพี่น้อง ได้ปฏิบัติได้ถือว่าเป็นหนึ่งในลักษณะของพวกเขาเนี่ยคือการไว้เขาที่มันยาวนั่นเองพี่น้อง ไม่ใช่เป็นแค่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่บรรดานบีก่อนหน้าเราทุกๆคนเนี่ยพี่น้องก็ยึดรูปแบบลักษณะนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เมตตาให้กับบรรดาผู้ศรัทธาที่เป็นเพศชายให้เขาได้มีอัตลักษณ์ของความเป็น muslim ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แสดงออกมาทั้งภายนอก เราเองเนี่ยพี่น้อง islam ของเราให้เรามีความเอาใจใส่ในเรื่องราวของหลักความเชื่อสิ่งที่อยู่ภายใน และเช่นเดียวกันสิ่งที่เราแสดงออกมาเนี่ยเราก็ต้องเอาใจใส่ด้วยให้มันมีความสะอาด ให้มันมีความดูดี ให้มันมีลักษณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจในสิ่งเหล่านี้พี่น้องและสิ่งหนึ่งก็คือการที่เราจะไว้เขาตามรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองพี่น้อง นี่คือสิ่งที่มันสำคัญอย่างมาก และอีกประการหนึ่งพี่น้อง ที่ถือว่าเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้พูดว่า ลานัลลอฮุ อัลมุตะชับบิฮาตมินันนิซาบิรริจาล อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสาปแช่ง ขับไล่ออกจากความเมตตาของพระองค์เนี่ยกับบรรดาสตรีที่เลียนแบบบุรุษ วัลมุตะชับบิฮีนะมินัรริจาลบินนิซา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขับไล่ออกจากความเมตตากับบรรดาบุรุษ ที่เลียนแบบสตรี บรรดานักวิชาการอธิบายด้วยนะพี่น้องว่าหะดีษบทนี้เนี่ย อธิบายไปได้ว่า ในเรื่องของการ โกนเขาให้มันสั้นเป็นการที่บุรุษเนี่ยกำลังเลียนแบบสตรี เป็นการที่บุรุษ muslim เพศชายเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาเนี่ยเขาที่สวยงามเนี่ยเขาโกนออกไปเนี่ยพี่น้องเป็นการเลียนแบบสตรีซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาปแช่งและขับไล่ออกจากความเมตตาของพระองค์ เชคสุไลมานอัลรุไฮนีเนี่ยพี่น้องเป็นนักวิชาการในประเทศซาอุดิอาระเบียในปัจจุบันนี้เนี่ยฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ท่านได้บอกว่าท่านเคยอ่านกิสซอเนี่ยพี่น้องเรื่องหนึ่งในหนังสือของท่าน และท่านได้พบว่ามีเรื่องหนึ่งเนี่ยชายคนหนึ่งเนี่ยพี่น้อง เดินออกไปข้างนอกบ้าน แล้วก็ไปเจอเด็กเนี่ยพี่น้อง เจอเด็กคนหนึ่ง แล้วก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยพี่น้อง ที่เขาเองเนี่ยอยู่กับเด็กคนนั้น ซึ่งชายที่เดินออกจากบ้านไปเนี่ยมีเขาที่มันยาว ส่วนเด็กที่อยู่กับผู้ชายคนนั้นเนี่ย ไม่มีไม่มีเขาเลยโกนเขาเกลี้ยงหมด พอชายคนนี้เดินไปถึงเนี่ยเด็กก็ร้องไห้พี่น้อง ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรเด็กร้องไห้ จนกระทั่งว่าชายที่ไม่มีเขาเนี่ยโกนเขาเกลี้ยงเนี่ยเขาก็บอกว่าสาเหตุที่เด็กร้องไห้เนี่ย เพราะว่าท่านเนี่ยเดินมามีเขาที่มันยาว ทำให้เด็กเนี่ยกลัวลักษณะของท่านรูปแบบของท่าน ชายคนนี้เนี่ยตอบกลับไปว่าอย่างไรพี่น้องตอบกลับไปว่า ฉันเองเนี่ยอาจจะทำให้เด็กรู้สึกกลัวนะ แต่ท่านลองสังเกตดูเมื่อเด็กเนี่ยเดินกลับไปหาท่านเนี่ย ซึ่งท่านไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นญาติอะไรกับเขาเนี่ยเด็กคนนั้นกลับเงียบเพราะอะไร ถามชายคนนั้นว่าเพราะอะไร เพราะว่าอะไรพี่น้อง บอกชายคนนั้นว่าเพราะเด็กที่เงียบเนี่ยเพราะเด็กคนนั้นเนี่ยคิดว่าท่านเองเนี่ยที่ไม่มีเขาเนี่ยเป็นแม่ของเขานั่นเอง เป็นสตรีคนหนึ่งที่ไม่มีเขาเกี้ยงเนี่ยพี่น้อง มันบ่งบอกว่าลักษณะนี้เนี่ยชายคนนี้กำลังตอบให้เขาได้รู้ว่าการที่เราโกนเขาเนี่ยมันคือรูปแบบหนึ่งของบรรดาสตรีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บรรดาเหล่าสตรีเหล่านั้นที่เป็นมุสลิมะเนี่ยมีใบหน้าที่เกลี้ยงเกลาแต่ muslim เนี่ย จะต้องไว้เขาตามรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองพี่น้อง นี่คือสิ่งต่างๆพี่น้อง ที่เราได้หยิบยกหลักฐานต่างๆมาให้เราเรียนรู้เนี่ยพี่น้อง ไม่ได้เป็นการตำหนิติเตียนใครพี่น้องเพราะในวันนี้เนี่ยถ้าเราเองไม่ได้ตักเตือนกันเนี่ยพี่น้อง มันก็จะเกิดความผิดพลาดในสังคมมันก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงตามรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันอาจจะมีความคิดนะพี่น้อง ว่าวันนี้เนี่ยคนที่ไว้เขาเนี่ยมันดูสกปรกเหลือเกินเราจะไว้ทำไมตัดให้มันสั้น โกนไปเลย หรือว่าอาจจะมีความคิดว่าการไว้เขาเนี่ยมันดูเป็นผู้ที่ก่อการร้ายหรือว่าบุคคลที่จะทำความผิดในสังคมมากมาย หรือว่าอาจจะมีความคิดว่าการไว้เขาเนี่ย มันไม่ได้บ่งบอกว่าเขามีอีมาน คนที่ไว้เขาเนี่ยทำความผิดมากกว่าบุคคลที่ไม่ไว้เขาเนี่ยมากมาย มันอาจจะมีความคิดแบบนี้หรือว่าอาจจะมีความคิดไปจนกระทั่งว่า อีมานเนี่ยมันอยู่ในหัวใจ การไว้เขาเนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่าจะมีอีมานที่แสดงออกมาแต่เปล่าเลยพี่น้องอีมานที่แท้จริงเนี่ย อิอติกอดุบิลกอนเชื่อด้วยหัวใจวะเกาลุนบิลลิซานพูดออกมาปฏิญาณตนออกมา วะอามาลุนบินจาวาริฮ์ แล้วก็ปฏิบัติออกมาแสดงออกมาให้รู้ทางภายนอกของร่างกายนั่นคืออีมานที่แท้จริงพี่น้อง นั่นคืออีมานที่สมบูรณ์ที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ถ้าเราเองเนี่ยบอกว่าคนที่ไว้เขาเนี่ยทำความผิดมากมายเนี่ยพี่น้องนั่นไม่ใช่เหตุผลในการที่เราจะไม่ไว้ เพราะอะไรพี่น้องเพราะคนเราเนี่ยถามว่ามีใครบ้างที่ไม่มีความผิดเราไม่ใช่มะซูมไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกปกป้องจากความผิดเหมือนกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราทุกคนมีความผิดฉะนั้นการไว้เขาหรือไม่ไว้เขาเนี่ยไม่ได้ตัดสินว่าคนนั้นอีมานที่มันดีงามหรือว่าสูงส่งเป็นคนดีมากกว่าแต่เป็นการตัดสินว่าเขาพยายามที่จะยึดรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่าแม้แต่เพียงแค่ข้อเดียวเนี่ยพี่น้อง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนั่นเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราเองจะต้องถูกถามทั้งหมดในวันกิยามะห์นั่นเองอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานนะพี่น้องกุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด อินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์หากว่าสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัตตะบิอูนีก็จงปฏิบัติตามฉันหมายถึงปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฮบิบกุมุลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะรักสู่เจ้าทั้งหลายนั่นเองพี่น้องฉะนั้นถ้าวันนี้เราหวังความรักจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องยึดตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการไว้เขานั่นเอง และแน่นอนพี่น้องสุดท้ายในคุตบะห์วันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยพี่น้อง พยายามอย่างยิ่งในการที่จะรักษาเนียมะต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับชีวิตเรามา เราพยายามที่จะรักษาสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาและเราขอบคุณต่อพระองค์อย่างสม่ำเสมอร่างกายที่เราแข็งแรงบ้านเรือนที่เรามีอยู่ลูกหลานที่เราดีงามเนี่ยทรัพย์สินเงินทองต่างๆเราพยายามขอบคุณต่ออัลลอฮ์รักษาในสิ่งเหล่านั้นแต่สิ่งหนึ่งพี่น้องที่เป็นเนียมะที่อัลลอฮ์ให้กับเราเนี่ยก็คือเขาที่อัลลอฮ์ให้กับเรามานั่นเองมันก็คือเนียมะความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้มาให้เราได้ปล่อยมันไว้ และให้เราเองเนี่ยพี่น้องดูแลมันให้สวยงามตัดแต่งให้มันดูดูสวยงามไม่ใช่ว่าปล่อยรุงรังเนี่ยพี่น้องนั่นคือรูปแบบที่ดีงามตามรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรารักษาสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มาอย่างดีงามแล้วเนี่ยเขาก็เป็นสิ่งหนึ่ง ที่เราจะต้องพยายามรักษาเช่นเดียวกันอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวนะพี่น้องว่าวะกุลิอ์มะลูฟะซะยะรอลลอฮะอะมะละกุมวะรอซูลุฮุวัลมุอ์มินูนจงกล่าวเถิด มุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่าสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยจงปฏิบัติ จงปฏิบัติเถิดและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็จะเห็นการงานการปฏิบัติของพวกท่านท่านนบีก็จะเห็นบรรดาผู้ศรัทธาก็จะเห็นการปฏิบัติของพวกท่านฟะซะตุรัดดูนอิลาอาลิมิลฆอยบิวัชชะฮาดะฮ์ฟะยุนับบิอุกุมบิมากุนตุมตะอามะลูนแล้วอัลลอฮฺบอกว่าและสู่เจ้าทั้งหลายจะต้องนำถูกนำกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจะต้องถูกถามในทุกคำถามที่เราได้ปฏิบัติไว้นั่นเองพี่น้อง นี่คือสิ่งที่สำคัญอย่างมากพี่น้องไม่ใช่ว่าเรามองเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆพี่น้องเป็นความผิดที่มันเล็กๆเรายอมรับว่ามันคือฮารอมแหละในการโกนเขาแต่เราบอกมันคือเรื่องเล็กๆพี่น้องเราอย่าคิดเช่นนั้นเพราะเรื่องเล็กๆเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะนำพาเราสู่ไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ วัลอียาซุบิลลาห์บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา